ไก่ย่างหนึ่งสองสาม
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันจะโดนไม้
มันจะโดนไม้เสียบ
เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เสียบ ไม้เสียบ
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆขออีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่สองเพลง
ฝนเทลงมา
อ้าววนเทลงมา
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
กิจกรรม คือกิจกรรมถุงมือยาง คุณครูจะจำลอง จำลองมือของเราอ่าไหนดูมือซิใครมีโม่ นอกจากมีผิวหนังแล้วมีอะไรอีกคะ
กระดูก
มีกระดูกเขาบอกว่ากระดูกตรงนี้นะลูกกระดูกตรงนี้มันจะเป็นข้อๆต่อกัน สิ่งที่ต่อกับดูกระดูกกระดูกคือ
ข้อต่อ
ข้อต่ออุ้ยโอ้โห เก่งมากคือข้อต่อนะคะเสร็จแล้วนอกจากมีข้อต่อแล้วจับจับดูตรงนี้มีเส้น
เส้นเลือด
เส้นเอ็นเส้นเลือดนะคะอ่ะถ้าเกิดว่ามือเราบาดฉืด
เห็นเลือด
เหมือนโตโน่จะมี
เห็นเลือดเห็นกระดูก
อุ้ยปะได้เลยบอก
เห็นกระดูกกับเลือด
โอ้ถ้าบาดนิดเดียว
เห็นหนัง
เย็บเย็บเข็มเดียวเหมือนโตโน่จะเห็น
หนัง
เห็นเนื้อใช่ไหมลูกเออบาดชั้นผิวหนังจะเห็นเนื้อถ้าบาดลึกลงไปถึงกระดูกล่ะ
เห็นกระดูกเห็น
เห็นกระดูกแย่แล้ว
เดี๋ยวก็เลยเย็บผมก็เคยโดน
ว่ามือของเราไม่มีกระดูก
ได้สามารถจับอะไรได้
เอา เอามันจะเป็นแบบนี้เลยตัวเอง โป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย
นางนิ้วก้อย
ถ้าเกิดว่าไม่มีกระดูกก็จะอ่อน เปะปะอย่างนี้แหละลูก
ก็สามารถ
ไหน ลองจับสิว่ายังมีหัวหลอดตอนเท่าว่ามีกระดูกอ่า โอ้ถ้าช่วยมันก็ได้อยู่
แต่ถ้าเราไม่ช่วยเราก็ช่วยไม่ได้อะไรเลย
ใช่ไหมลูก อืม แถมมันแบนด้วยใช่ไหม
แบนจะใส่จับได้
อ๋อ
ครูครับ
แล้ว สมมุติว่ามีกระดูกล่ะคะ
มีกระดูกมีด้วย
ไหนลองใส่เข้าไปเลยกระดูกลองใส่กระดูกเข้าไปเลยค่ะ เป็นยังไง ยังไงกระดูกเป็นยังไง อันนี้สมมุติว่ามีกระดูกแล้ว
ใส่ทิศทาง ฉันจะใส่ทิศทาง
นิ้วโป้งก็ต้องอยู่ตรงนิ้วโป้ง
ใจโอ้ยใจใจ
อ้าว มันก็เริ่มจากอะไรขนาดขึ้นใช่ไหมคะ มีหรือยังกระดูกลูก ว้ามีกระดูกมาแล้ว
ครูคะมันเปิด
โอ้มันเปิดหนังสือได้อีกต่างหาก
ใช่ มือเรา
อ้าวแล้วเราจะจำลองอะไรใส่แทนมือเราดีที่มัน
ดิน
ดิน
ดินทราย
ดินทรายโรงเรียนเราดินทรายอยู่ตรงไหนคะ
สนามเด็ก
สนามเด็กเล่นเอาแล้วตอนไปสนามเด็กเล่นสิ่งที่ต้องระวังมีอะไรบ้าง
ไม้ ไม้ไม้
อ๋อหมายถึงสิ่งที่เอาใส่ในถุงมือสิ่งที่ต้องระวังระวังคือหิน
ไม้
ไม้
ไม่ไม้
เพราะว่ามันจะทำให้มือเราเป็นยังไง
แต่
แตกค่ะ
พ่อว่าเคยใส่แล้ว
พอเอาดินใส่แล้วทำยังไงดินก็จะไม่หุบออก
ต้องไม้
โอ้งั้นก็ต้องแจกหนังยาง เอาดินใส่แล้วหนูก็จะรัดใช่ไหมลูก
รัดยา
อ่ายางรัด
มันเป็นแหวนไหม
เสร็จแล้วให้หนูวาดกระดูกลงไป
ลู ก ไป
อ๋อที่เด็กน้อยเอาสีขาวเพราะว่าวาดแล้วมันเห็นชัดใช่ไหม
ใช่แล้วมันนิ่มด้วยตอนเราจับ
โอ้โห
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอัษฎามนขวัญ มือที่ไม่มีกระดูกไม่สามารถจับสิ่งของได้ครับ
เอ้ยปรบมือ อันนี้เป็นมือที่มีกระดูกใช่ไหมลูก มือที่มีกระดูกจับสิ่งของได้ไหม
ได้
ได้ แล้วถ้ามือไม่มีกระดูกล่ะคะ
จับไม่ได้
จับสิ่งของไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามือของนักเรียนไม่มีกระดูกจะเป็นยังไง
จับสิ่งของไม่ได้
อู่ถ้ากระดูกหักล่ะ
จับสิ่งของไม่ได้
เจ็บเลยเนาะ แล้วถ้ามือหักหนูมีวิธีการ
ถ้าถือของหนักๆกระดูกมันจะหลุดครับ
หนูมีวิธีการดูแลมือยังไงคือว่าตกต้นไม้แล้วมือหัก
ไปหาหมอ
คุณหมอก็จะเข้าเฝือกให้ใช่ไหมคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะทำให้มือบาดเจ็บไหม ไม่ ดูแลมือดีๆ
กิจกรรมถุงมือยาง
ของชั้นป
ป
หนึ่ง
ชั้นปหนึ่ง.